สัสดีครับของผมทำสิรูดนะคงเจียมนะครับก็ช่วงนี้เป็นวันยุทธเนานะครับพอดีช่วงเขาบันษาที่จังหวัดอุบลก็มีเทศกาลแห่เที่ยวบรรษานะครับซึ่งก็มีทุกอำเภอในจังหวัดอุบลนี่แกสลักเทียนและส่วงไปปวดหัวนะครับแต่ลออ่อชมนะครับแต่ก็ให้กันำลังใจแต่ละอำเภอน,นะครับใัยสิลป์เข้ารอบหรือว่าเป็นผูสนันต์ปีนี้หลังจากที่เรได้แห่มาสองปีซึ่งนี่ ก็บอกครับนังเดินครับวันเสาร์ที่16กรดากรดาซ่องหางอหาน,นะครับก็พบกับวงดนตรีนองไม้นะครับวงดนตรีฟอกซ่องจากมุมขาขึ้นแล้วก็มินิคอนเสิร์ตแท็ก VIP อเอจากบ i p มาพัี่แจ้งราการเคยอ,อยากกูอยากชมเหรอเขามารับชมในกิจกรรมนมันนะครับแันอีกรายการหนึ่ง ลำบงย้อนยุกจากสาวน้อยสองสีอันนี้จะน้อยเพราะน้อยจะงงมเพราะงามก็ต้อ,องคำามาชมเองเหมือนเดิมน,นะครับจางนั้นก็รับชมงง่แห่เทียนภรษาแหล้วที่งหวทุบลก็เดินทางมารวมกิจกรรมพาแรงเมื่อคงเสียมนะครับกินปลาพาแรงแยง,งนโขงล่าช่วมจันนสะสถานีตำรวจพระองคเสียงวัดอุลราชธานีนเพื่อคงเสียมนะครับยินดีต้อนรับนะครับขอให้ทุกคนเดินทางมา เดี๋ยวมาชมมาหลวมเป็นส่วนหนึ่งกันนะครับสวัสดีครับ